สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Channel คุณปุ๊กนะคะ ดีบูลและดีคอนแทคนะคะ ตอนนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่หน้าบริษัทอ่ะเดี๋ยวเงยให้ดูนะคะ บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์นะคะ ก็วันนี้มาทำการเบิกสินค้าให้ลูกค้านะคะ ก็ช่วงนี้โควิดนะ เราไปไหนเราก็ต้องใส่หน้ากากแบบนี้แหละ แล้วก็ทางบริษัทนะคะ เข้ามาเลยนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าจุดคัดกรองนะคะ บริษัทเรานะคะนะคะ ก็จะมีจุดฆ่าเชื้อพ่นแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าข้างในนะคะจะมีมาตรการยังไงบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวบุ๊กนะคะจะพาเข้าไปนะคะ บรรยากาศด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะต้องมีเจลล้างมือนะคะ จุดบริการล้างเจลอ่ะเราล้างเจลกันก่อนนะคะ อ่ะช่วงนี้นะคะก็ต้องช่วยกันดูแลเนาะกินร้อนช้อนกลางล้างเจลอ่ะล้างฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ อ่าก็จะเห็นนะคะว่าทางสำนักงานใหญ่เรานะคะ ก็ไม่มีการวางโต๊ะหรือว่าเก้าอี้ไว้เลยนะคะ ก็นะคะช่วยกันป้องกันเกี่ยวกับการแพร่เชื้อโควิดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะบุ๊กก็มาเบิกสินค้านะคะ ก็ให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้รับของแท้แล้วก็ช่วงนี้โควิดนะคะ เรามีการล้างเจลก่อนจะจับสินค้านะคะ ทุกครั้งเลยเนาะแล้วก็มีการป้องกันนะคะระยะห่างสองเมตรนะคะวันนี้นะคะจะเห็นว่าทางสำนักงานใหญ่เรานะคะ ก็มีมาตรการป้องกันนะคะ เกี่ยวกับโควิดนะคะ โดยการรับสินค้านะคะ ก็ห่างสองเมตรนะคะ วันนี้นะคะสินค้านะคะที่บุ๊กมาซื้อก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยทั้งหมดนี้เลยนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีบูนและผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนะคะ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหรือว่ามีปัญหาสายตาปรึกษาบุ๊กได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะบุ๊กอยู่บนรถนะคะ ก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านนะเบิกของเสร็จแล้วอ่ะเรามาดูของกันนะคะ เนี่ยค่ะเต็มเลยนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะคะ มีผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคนะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูแก่การสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตานะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆแล้วก็ลูกค้านะคะทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนสุดๆเลย กินแล้วสายตามองชัดนะคะ ตาแสบเคืองหรือว่าเอ่อตาแห้งอะไรอย่างเงี้ยกลับมาชุ่มชื้นแล้วก็แสบเคืองหายไปนะคะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตัวนี้นะคะขึ้นชื่อมากๆโด่งดังนะคะ เป็นเออได้คือถ้าเกิดใครได้ติดตามบุ๊กช่องบุ๊กอยู่นะคะ จะเห็นว่าตัวนี้ขายดีมากๆแล้วก็ลูกค้านะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ ทานไปแล้วนะคะ อาการปวดข้อปวดเข่าดีขึ้นมากๆ วันนี้ซื้อสินค้าไปหมดประมาณ ประมาณเกือบเจ็ดหมื่นนะคะหกหมื่นเก้านะคะ ก็นะคะ ให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้รับของแท้แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เห็นไหมคะตะกี้ค่ะ ทางบริษัทเรานะก็มีการฆ่าเชื้อตั้งแต่ประตูเข้าเลย แล้วก็ทุกครั้งที่จะมีการเบิกสินค้าหรือว่าอะไรเราก็ต้องล้างแอลกอฮอล์เนาะล้างเจลแอลกอฮอล์อะยังไงโควิดนะคะ เราก็ต้องรอดไปด้วยกันนะคะ ก็นะคะ ช่วงนี้นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะจะไปไหนหรือว่าจะทานอะไรก็กินร้อนช้อนกลางนะคะ หรือว่าเรามีการออกจากบ้านเราก็ใส่แมสป้องกันเชื้อนิดนึงนะ แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วยังไงนะคะ วันนี้นะคะบุ๊กก็ขออวยพรทุกท่านนะคะ ผ่านช่วงโควิดไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้บุ๊กขอตัวขับรถกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะ